สวัสดีครับ ไปช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับ วันนี้ก็จะพามากู้ลอบปลาครับ นี่อุปกรณ์เรา โยกากู้ลอบปลามากับ ภรรยาสุดสวยครับ โอเค ไปชมกันเลยครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือไม่ นี่ครับ หมายเรา โอเคหมายที่เรามาลงรอบไว้ครับ จะหารอบก่อน
โอ้ย แหมหนู
โอ้ยอยู่นี่ไง ตัวไหมเนี่ย เจอแล้วครับ ไอ้โอบ ปูหิน
ดูหิน ไก่กระป๋อง อันเนี้ย
ปล่อยตัวเล็ก ลูกมันอ่ะ อืมอยู่ใกล้ๆ ว้าย ปลาดุกตัวนึง
ได้ยินเสียงไอ้อบร้อง นี่มันไอ้อบนี่
พบตัวใหญ่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ตัวเท่าไอ้ดุกเนี่ย ไอ้อบตัวหนึ่งไอ้ดุกดวงหนึ่ง
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เออตัวใหญ่ๆเลยอะ
มา
ยัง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 ไม่ออกยังไม่ออก อ่ะ ติดอะไร แล้ว
พอนะ
อ่ะ ปลาดุกหนึ่งตัว ดูไอ้โอ๊กดิตัวใหญ่เท่าปลาดุกแล้วเนี่ย ร้องเสียงดังซะด้วย
ร้องระงม โอ้ปลาเก๋า
ไหนได้อะไรบ้าง
เก๋าปลาเก๋า
โอ้ปูหินเต็มเลย อืมอืมอืม เฮ้ยทำไม ขวดน้ำเต็มเลย เสียงนี้มีทุกรอบ โอบโอบ <laughs> ปลาเก๋าปลาเก๋า ได้เก๋าหนึ่งตัว
ปลาไม่มีค่ะ ขวดมาจากไหนครับ
เออ เธอเอาปูหินออกมาด้วยนะ เนี่ย คือเสียงเนี้ยต้องมีทุกลูกที่กู้อะ <laughs> ลูกที่สี่
โอ้ยปู ปู ปูกล้ามปูกล้าม
ปูกล้ามเลยเหรอ
อืม
<laughs> ดูนี่ปูกล้ามนะ
ปูกล้าม ใหญ่มาก
ตาลายหรือเปล่า
เนี่ย สองตัวเลย
โอ้ย นี่นี่นี่
นี่ตัวใหญ่เนี่ย
หนึ่งตัว โอ้ยตัวนี้นิ่มปะเนี่ย
นิ่มป่ะ
น่าจะนิ่มนั้น
เหมือนคล้ายๆนิ่มเลยว่ะ
ดูนิ่ม
เนี่ย ปูตายแล้ว
อ้าว นี่มันตัวไหนเนี่ย ไว้นานเกิน
นิ่ม
<laughs> อ้าวหลุด อ๋อ มันเป็นปูนิ่มเนี่ย เห็นไหม มันลอกคราบหรือเปล่า เนี่ย ปูนิ่ม
เออปูลอกคราบ ไหน
เนี่ย
เออ
โอ้ ปูนิ่ม ปูนิ่ม อันนี้ลูกเล็ก
ตรงนี้มีปลาดุกอยู่
<laughs> เอ๊ะ ลูกเล็กมีอะไร
อันนี้ก็หมานอยู่นะครับ ดุก ตัวผู้
เดี๋ยวมันกระเด็นมานี่นะเธอ เออ อ่า ไปแล้ว เรือไปแล้ว
อืม
ได้ไหม โอ้ อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาปลาเหรอ
เออ
ตัวใหญ่นะ
อืม
ปลาปาน
ตกปลาเปล่าวะน่ะ
ดูดิ โอเค ใส่ไปเลย
นี่
ปลาปาน ปลาปาน
ปาน
เอาไปหนุนด้วย
ไม่หนุนเหรอ
เคาะเคาะออกมา โอ้ ใบหนุนก็ตัวใหญ่
โอ้ยไหนละตัวเนี่ยเขาไม่หนุนเนี่ย
อือ อืม ตัวใหญ่ด้วยดูดิ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลากดเหรอ
อืม
ติด ติด ติดเงี้ยง <laughs> อะไรยัง อ่ะ อ่ะ ยัง อ๋อ ตัวอะไรเลย <laughs> เอ้ย นี่ โอ้
ก็ตกปลาเปล่าวะ
อันนี้ตัวเล็กปล่อยไป อันนี้ไม่เอาปล่อย อืม โอ้ย ลอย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 อ้าลงไปแล้ว อันนี้ไป ไอโอไป เอ้ยปู ลงเรือไปแล้ว อ้าวลงเรือหมดเลยทีนี้
ก็ไปปล่อยที่บ้าน
อ่า ตัวเล็กๆก็ปล่อยไปเลย
ติดด้วย
ฮะ อืม
ติดยังไงเนี่ย
ฮะ
นี่กูรอบวันนี้ครับ กับภรรยา ได้ปลาดุกสองตัว สิบลูกครับกู้รอบสิบลูก มีปลาปานปูสองตัว ปลาปานกี่ตัวเนี่ย สามตัว แล้วก็ปลาเก๋า ปลาเก๋าสองตัว แล้วก็เป็นปูหินครับ แล้วก็เป็นปลาสลิดหิน นี่ปลาสลิดหิน ก็พอได้หนึ่งมื้อครับเนี่ย วันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากติดตามช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินด้วยครับสวัสดีครับ